สบายดีสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื่อนี้จะพาพวกท่านไปกราบไหว้พระเจ้าสิงคำซึ่งเป็นซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ทางอยู่ทางภาคเหนือของสอปปลาวเนอะอยู่เมืองลาแขวงอุดมไซเจ้าเนอะตอนนี้พวกเฮากำลังออกเดินทางจากเมืองไสจะไปเมืองลา คิดว่าหล,หลายๆคนคงจะหู้ประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับพระเจ้าสิ่งค์คำพอสมควรแล้วเนาะข้าพระเจ้าก็เป็นอันนี้เป็นครั้งที่สองที่จะเดินทางไปวัดพระเจ้าสิ่งค์คำก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองมาอุดุมไซอ่าปีกายกับปีนี่ก็ปีกายก็ไปปีนี้ก็ไปอีกเพื่อเป็นมาฮออุดมไซแล้วต้องไปกราบไปไหว้คารุปสการบุชาพระเจ้าสิ่งค์คำสันเด ก็เป็นพระเจ้าพระพุทธรูปองค์หนึ่งครูบ้านครูเมืองทงางภาคเหนือของสปปลาวอยู่ทายแดนระหว่างแขวงอดุดมไซกับแขวงพงศลีก็คืออยู่เมืองลานั่นเองการเดินทางจากแขวงอาจากตัวแขวงหรือว่าจากเมืองไซไปกับคนทางก็ค่อนข้างสะดวกสบายก็ถือว่าเป็นทางปูยางคอนกรีตอย่างดีบม่มีปัญหาเนาะถ้าผู้ใดได้ไปอดุดมไซก็อย่าลืมแล้วกันเนาะไปกราบไปไหวพระเจ้าสิงค์คำแล้วกัน เดี๋ยวบอดความเป็นมาเดี๋ยวพระเจ้าจะขอเราเข้า้าบอดความเป็ี่นมาในครั้งต่อไปแต่ว่าตอนนี้จะมาเบ่งบรรยากาศสองฟังทางของทางภาคเหนือของสปอลร,รซึ่งว่าจะเป็นเมืองหนึ่งที่ว่าเป็นแลนด์ล็อกพอสมควรที่เป็นแดเป็นเมืองที่มีแสดงติดจ,จอดทางประเทศเพื่อนบ้านก็คือสปอจีนแล้วก็ทางเวียดนามเฮาอีกเนาะแล้วก็ ถึงว่าอุดมไซก็เป็นเส้นทางพานหลายๆลายและลายแขวงทางภาคเหนือแล้วก็เป็นเป็นจุดซุมทางด้านเศรษฐกิจเส้นเดียวกันการเดินทางจากอา่าเมืองไซมาเมืองลาก็ค่อนข้างจะถ้าผู้ใดบกเคยก็อาจจะเมาหลดเมาลางหน่อยหนึ่งกับเพราะว่าขนทางดีอยู่แต่ว่ามันก็คดก็เลี้ยวเนาะตอนนี้พวกเขามาฮอดเมืองลาเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพวกเขาจะแวะไปเบิง ทางซ้ายมือวัดเพ่นตั้งอยู่ทางซ้ายมือสันเดชถ้าผู้ใดเคยมาแล้วก็จะฮู้จะเข้าใจดีเนาะตอนนี้พวกเขาได้มาหอดโตเมืองของเมืองลาขแขวงอุดมใสเมืองลาก็เป็นเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองอกําลังพัฒนาอยู่ซึ่งว่าเป็นอู่เข้าอู่น้ําของขแขวงอุดมไสก็แล้วกก็กว่าได้เนาะซึ่งว่าเป็นเมืองส่วนหหายประชาวนแถวนี้จะเห็ดไฮเห็ดนาจะเห็ดนาเฮ็ดกรสิกมเป็นถือว่าเป็นอู่เข้าอู่น้ําของภาคเหนือของแขวงอุดมไส ส่วนใหญ่ยอยู่เมืองลาจะเปลี่ยนสนเผามีหลากหลายสนเผาเพราว่าจะเป็นสนเผาลือสนเผาไตาสนเผา,าขมุสนเผามงก็มีอยู่ทางเมืองลานี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสนเผาไตาลือเพิ่นบอกว่าสันเด๊ เจ้าเนาะตอนนี้พวกเราก็ได้มาฮอดใกล้ตีนวัด,ต,วดตีนวัดพระเจ้าสิงค์คำเรียบร้อยแล้วเนาะการตามการบอกเราว่าการของประชาชนที่มากราบไหว้พระเจ้าสิงค์คำดังกล่าวได้พบว่าวัดพระเจ้าสิงค์คำเป็นวัดที่เก่าแก่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานพอสมควรและเป็นวัดที่มีพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่มีชาวพุทธและพุทธศาสนิกชนทั่วไปได้เข้าไปกราบไหว้ มีนามว่าพระเจ้าสิ่งคำเสนอเป็นจํานวนลงหลายที่แต่ละคนแต่ละมือมีคนมากับสักการบูชาบอขาดแต่ละวันในทางพระแนกแถลงเขาวัฒนธรรมและท่องเที่ยวก็มีโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวแบบยืนยงของแขวงอดมไซและได้พัฒนาปับปุ่งก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆขนาดน้อยขนาดใหญ่เป็นต้นแมน่นห้องน้ำห้องทาสถานที สักกะบูซาบอลใจถูกจุดเทียนและสถานที่จอดรถอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวทีว่าได้มากับไวสักกะลาบูซาที่สำคัญเพื่อนก็ได้แปลงทางขึ้นเนาะพวกเฮากำลังขึ้นถึงภูตะกี้บบมีทางเส้นนี้ตอนนี้เพื่อนได้แปลงแล้วก็ปลูกคอนกรีตเป็นอย่างดีจากตีนภูขึ้นไปถึงภูตอนนี้พวกเฮาก็ ได้มาถึงมาฮอดมาถึงที่เรียบร้อยแล้วเนาะกำลังจะเข้าไปกำแพงกำลังจะเข้าไปในเขตบริเวณวัดพระเจ้าสิงค์ขำเจ้าเจ้าแต่กอนเพิ่นเอิ้นว่าแต่ก่อนเพิ่นเอิ้อน,วอน,อน,ออนว่าวัดนี้วัดกลางพอเป็นวัดใหญ่ที่มีชาวเมืองลาพากันมากรไหวสักการบูชาเป็นที่เป็นที่เพื่อทางใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนสาวเมืองลาตามการนิทานของเท่าของแกของบ้านของเมืองเพนได้เว่าประมาณนั่นแหละ วัดนี้ได้สร้างขึ้นประมาณ2,000กว่าปีที่แล้วตั้งอยู่เทิงภูเขาควายบ้านปากลาปัจจุบันโฮมเป็นบ้านดอนสะอาดภายหลังได้เอาพระเจ้าสิงคคำมาประดิษฐานไว้ซึ่งเปลี่ยนชื่อวัดกลางมาเป็นวัดพระเจ้าสิงคำ์ำตามชื่อของพระเจ้าสิงคคำจนถึงปัจจุบันนี้ภูเขาควายสถานที่ตั้งของวัดพระเจ้าสิงคำ์ำแห่งนี้ ปรากฏว่ามีหูอยู่เทิงภูเป็นเบืองน้ำทาสนันะเบืองน้ำลาศาสะนะเบืองน้ำลามีลักษณะเกี่ยวเกี่ยวมีลักษณะเกี้ยงบอ่อเร้าหมองตามการบอกเราพผนว่าเมื่อวันหนึ่งมีเมื่อวันสินใหญ่วันสินสิบสี่สิบห้าคำสมณเณรได้เห็นชายหูหนึ่งเอาผ้าสีแดงมาพันหัวขึ้นมากราบไหวพระเจ้าสิ่งคำแล้วก็ลงลง ลงหายตัวไปตามหูนั่นก็เห็นดังนั้นก็ชาวบ้านชาวเมืองก็มีความอัศจรรย์ว่าเราข้าพระเจ้าระหูสิคนหนาวแตกเลยพระสงฆ์สามเณรจริงพากันบอกชาวบ้านไปเบื้องหูดังกล่าวและชาวบ้านก็ประหลาดใจประหลาดใจหลายต่อมาชาวบ้านจริงตกลงกันเอามากพุกมาปอน,นึงหูดังกล่าวแล้วคนที่ไปเบื้องน้่มมากไปเบื้องวังน้่อีกภาคหนึ่งอีกภาคหนึ่งอีก ฝากหนึ่งกับวังอึงว่าฉันวังคําวังอึงวังอ่างก็แมนวังตามสายน้ําภากนี่แหละน้ําลานับแต่นั้นมาสาวบ้านจริงว่ากันว่าแมนหูพญานาคขึ้นมาไหว้กับพระเจ้าสิ่งคําฉะนั้นสาวบ้านจริงจริงยานพญานาคเอาพระเจ้าสิ่งคาไปไหว้ในถ้ำอีกไปไหว้ไปไหว้เติมอีกไปไหว้ในน้ํเติมอีกสาวบ้านจริงพากันจากนั้นชาวบ้าน พากันซอกเอาซอกหาเอาซึ่งเป็นสิ่งของเปือป้อนมาปกปิดเพื่อบ้ให้พญานาคหรือบ้ให้อันพญานาคขึ้นมาเห็นหูห่นอีกนะแล้วก็อัดหูท่นไว้จนถึงปัจจุบันนี้ก็บรรากฏเห็นพญานาคขึ้นมาอีกระวังนั่นปีพศ2000ก่งกับคศ 1, 1 57 ชาวบ้านจึงได้สร้างอารามแบบสุศิลปะไตลื้อและได้ก่ออุโมงก์กวมเอาไว้ในใจกลางอารามแล้วแล้วเอาพระเจ้าสิงค์คำไปปิดไว้ในอุโมง์ที่ว่ามีเขาเห็นอยู่ในพระเจ้าสิงค์คำจะปิดอยู่ซึ่งสร้างอารามในลวมอุโมงคนั่นเลยสเสนอผลว่าแต่บทันสำเร็จสมบูรณ์ฮอดปีพศ2743หรือว่าปี1 9 3 0 ได้มีสถุมีสัุจำป่าเป็นคนบ้านดอนล้อมได้มาประจำและนำพระสงฆ์สามเนรออกตนญาติโยมซืบต่อก่อสร้างจนสําเร็จจนหอดปัจจุบันนี้ก็ได้มีการตกแตง่งนี่คือพระเจ้าสิงค้ำเนาะที่เขาเห็นอยู่นี่เนาะพระเจ้าบทสามารถเข้าไปใกล้กว่านี้เนื่องจากว่าคนหลายพอสมควรสบ ตาวันสุมาลและนาลานสุมาตลอดกาลนานเดืสุบาลเขีกินท่าผู้เขานมา,นา,า,เ,มมา,าเป็นอะไก็ตามที่วันกาอน the car. เขา้องเขาเข้ามาพื้อเดชอนุสาวรีย์รมหาะเจ้าสุรคำพรเ้าสิทธเดชไปปกค้องปกครองอยู่ดีมีแนวความเพ็ยรยาได้ความทายามีสุขีมาสวบเจ้าสอบท้ายโอ้มันวาเหตุการณ์สงความรัเพื่อนเดือนรั้นแม่รั้นอรัว่าให้สิได้ขปลาได้ทำให้มีกำลังใจด้วย โยนอนหลับหาได้เงินสัตนอนสันหาได้เงินมือนอนมือหาได้เงินแสนเป็นมืมาได้แก้วมันอิสุ่โาอยู่มาทานานยจะได้มาต้องเอออุปสรคัดของอย่าได้มีให้เจ้ามีอายุวันนาสุขาพพาำคัมูมขึ้นปีใหม่นี่ห้มีึ้นเป็นครอบครัวบมนบเมีเนาะมีให้น้กันเนาะ ขอนำขอหนักขอใคขอเจ็บขอไม่ขอใครขอหนาขอพีมาตองขอหนองให้มาตามโอ้น้อมเก่าขอมาพึงเดชนะครับโอ้อันแหงกาของพระเจ้าสินธรรมองค์ศักดิ์สิทธิ์นี้ขอให้ไปปกป้องคุ้มครองให้อยู่ดีมีแหงความเจ็บยาได้ความไขยามีโอ้โซดีปีมาให้สอบเจ้าสอบนายแมนวาเหตุการณ์ขอให้ผักลัดเงินเรือนซานเรือนตจำแนงอัแมนวาทำธุรกิจตัให้ซื้อได้ขายมันให้ห่งให้มีให้ร่ำให้รวย โอ้การเดินทางก็บอกว่าไปทางรถก็ดีทางยนต์ก็ดีทางน้ำทางเรือก็ดีขอให้ไปรดปลอดภัยนอนลับป้าใดเงินพันนอนฟันานาใดเงินมื่นนอนตน็นใดเงินแสนเป็นมือมาให้ได้แก้วมณิโส์ทูทายยมพันมานายณมารงเหยออ,อุปสรรคขัดข้องอย่าได้มีให้เจ้ามีอายุวันนาสุขาพราราคำขูดมูลึ้นอายุวันนูสุขังพลังทอ้อ Lựa không? Có mì hay không? hay không? Thả cho xin không? bình mà hay không? Baby. là. 标准。 โอากนอกจากหลังจากฮับสินาพรแล้วพวกเขาก็จะได้กลับตาวไปสู่แขวงอารมณ์ตามเก่าตามเคยแล้วก็จะเดินทางไปต่อใน next station จังใดก็ขอขอบใจถ้าผู้ใดได้มาก็มาฮับสินฮับพรนํากันขอให้พระเจ้าสิ่งคาคุ้มครอง,องปกปักรักษาลูกหลานที่ว่าเข้ามากดกดไล like ค์กด subscribe ทุกคนเด้อขอให้ทุกคนอายุวันโนสุข,ขังผาลังก็ขอขอบใจทุกคนทุกท่านทีว่าได้เข้ามาเป็นกําลังใจตลอดมาเนาะบ่าว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าก็ ขอขอบใจและขอให้ทุกท่านจงประสบผลสําเร็จไวๆไวไวดังที่ท่านครูบาอาจารย์เพื่อนได้ให้สินให้พรปามกี้นี้เนาะจากขอพอรจากพร,พระเจ้าสิ่งคําเพื่อทุกคนให้ยูดีมีแห่งอายุวันโนสุข,ขังผาลังขอขอบใจตอนนี้พวกเขากําลังได้จะเดินทางกลับจากเมืองลาไปเมืองอดมใส่แล้วก็จะเดินทางไปโตลงพอบ,บางจาังไลยเขาฝากติดตามฝากติดตามในคลิปต่อไปใน next station ต่อไปนำนำกันเนาะขอขอบใจหลายเจ้า